มาแล้วนะครับ BYD SEALION หก DM-i Plug-in Hybrid ของ BYD คันนี้เรามาติดตั้งกล้อง 70mai รุ่น เอ สองร้อย เอส ขีดหนึ่ง ตัวนี้เป็นกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ การติดตั้งเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกับเจ้า BYD คันนี้ Plug-in Hybrid วิ่งไฟฟ้าได้ เก้าสิบ กว่ากิโลเลยนะ สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ วันนี้นะครับผมได้คำสั่งให้มาติดตั้งกล้องเจ้า BYD คันใหม่นะครับ คันนี้ที่เป็น Plug-in Hybrid เนี่ย จะติดตั้งยังไงกับกล้อง 70mai เอ สองร้อย นะครับ ลูกค้าเลือกการติดตั้งแบบพื้นฐานที่สุดเลย โดยใช้อุปกรณ์มาตรฐานที่มากับตัวกล้องนะครับ ก็คือหัวชาร์จและก็ช่องเสียบแบบ ยู เอส บี ที่เข้ามาในตัวกล่องเลย จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกัน ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการติดตั้งกัน เรามาดูกล้องตัวนี้กันก่อน กล้องตัวนี้คือกล้อง 70mai เอ สองร้อย นะครับ ตัวนี้เป็น เอ สองร้อย ขีดหนึ่ง ที่มันมีขีดหนึ่งเพราะมันเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังในตัวเดียวกัน ก็คือในแพ็กเกจเดียวกันเนี่ย จะมีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังมาพร้อมกันเลย เราจะเรียกว่า เอ สองร้อย ขีดหนึ่ง เดี๋ยวไปดูรายละเอียดสเปคกล้องตัวนี้กันก่อนว่า 70mai เอ สองร้อย เนี่ย มันมีฟังก์ชันเด่นๆอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ กล้องชุดนี้ เอ สองร้อย ขีดหนึ่ง เป็นกล้องติดรถยนต์ หน้าหลังกล้องหน้า Full เอช ดี กล้องหลังก็ Full เอช ดี เช่นเดียวกัน มีหน้าจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี ขนาด สอง นิ้วนะครับ สามารถปรับสลับกล้องหน้าสลับกล้องหลังดูแบบเรียลไทม์ได้ตั้งค่าต่างๆได้ที่หน้าจอเลยนะครับ มุมมองภาพจากกล้องหน้านะครับ กว้าง หนึ่งร้อยสามสิบ องศา มี wifi สำหรับใส่แอปพลิเคชัน และก็ดาวน์โหลดวิดีโอได้โดยที่เราไม่ต้องถอด memory ออกมา แถมกล้องตัวนี้ยังรองรับโหมดจอดรถด้วย อันนี้ต้องใช้อุปกรณ์เสริมต้องสั่งเพิ่มนะครับ แล้วก็ตัวกล้องรองรับ memory ตั้งแต่ สามสิบสอง กิกจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก อันนี้ผมแนะนำนะครับ สเปคอาจจะบอกว่าระบุรองรับตั้งแต่ สิบหก ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่ว่าในการใช้งานแล้วอ่ะ ถ้าจะเริ่มต้นเริ่มต้นที่ สามสิบสอง กิกนะครับ มาดูการติดตั้งกันต่อเจ้า BYD SEALION หก DM-i คันนี้นะครับ เลือกตำแหน่งติดตั้งกล้อง อยู่ฝั่งคนขับด้านล่างนะครับ ฝั่งซ้ายมันจะทำให้กล้ององศาด้านหน้าเนี่ยเอียงมาทางซ้ายเยอะนะครับ ดังนั้นกลุ่มของ BYD นะครับ ฝาครอบตัวกล้อง เอ แดช ด้านบนอ่ะเขากว้าง แนะนำให้ไว้ด้านใต้จะดีกว่า ดังนั้นตอนนี้รถกลุ่มของรถไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยไว้ตำแหน่งนี้จะสวยที่สุดนะครับ ตำแหน่งที่ผมกำลังวางอยู่ตอนนี้เลย และเก็บสายขึ้นด้านบนโดยที่ไม่ต้องไปแกะกล่องด้วย หรือใครบอกว่าอยากจะแกะกล่องแล้วเอาสายยัดเข้าไปข้างในก็ทำได้เช่นเดียวกัน เมื่อทำการติดตั้งตัวกล้องลงในตำแหน่งที่เรามาร์กเอาไว้นะครับ ติดแผ่นใสรองให้เรียบร้อย ติดตำแหน่งกล้องกะให้ตรงนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเก็บตัวสายไฟของกล้องนะครับ เก็บขึ้นด้านบนนะครับ ทำวิธีการใดก็ได้นะครับ ที่เราถนัดแล้วก็ดูเรียบร้อยที่สุดสำหรับรถของลูกค้านะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเก็บสายกล้องนะครับ ส่วนของกล้องหน้า แล้วก็สายที่เหลือก็จะส่งไปทางด้านหลังของตัวรถนะครับ เจ้า SEALION คันนี้นะครับ เจ้าของรับรถเป็นคันแรกๆในไทยเลยนะครับ รับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าอยากให้ทางร้านอ่ะมาติดตั้งกล้องให้เสร็จให้เรียบร้อย แล้วก็ต้องการให้เก็บสายให้มากที่สุดนะครับ โดยใช้การติดตั้งแบบพื้นฐานก็คือเสียบตรงช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ของตัวรถ หรือช่องจุดบุหรี่มาตรฐานนั่นแหละ ไม่มีการไปดัดแปลงใดๆของตัวรถเลยนะครับ เนื่องจากรถยังใหม่ในท้องตลาด แล้วก็ศูนย์บริการยังไม่อยากให้ใช้ปลั๊ก โอ บี ดี ทู อีกด้วย แถมถ้าจะเดินฟิวแท็บต้องเดินจากด้านฝากระโปรงด้านหน้าอีก ดังนั้น สิ่งที่ดีที่สุดในการติดตั้งครั้งนี้ก็คือการใช้ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ และเราก็เก็บซ่อนสายให้มิดชิดเท่านั้นเอง ในส่วนนี้นะครับผมก็จะเก็บสายกล้องหลังขึ้นไปทางห้องโดยสารด้านหลัง แล้วก็จะอ้อมไปเก็บตัวสาย ยู เอส บี ก่อน ว่าเสียบหัวชาร์จเรียบร้อยแล้ว เก็บสายให้เหลือเท่าไหร่ ถึงจะดูว่าไม่รกไม่เลอะเทอะสำหรับเจ้าของรถนะครับ เราไปทำการติดตั้งแล้วก็เก็บสายเก็บอะไรให้เรียบร้อยแล้วให้ลูกค้ามาดูเลยว่า ตอนนี้สายมันเหลือเท่านี้แล้วนะ การติดตั้งเป็นการติดตั้งแบบมาตรฐานไม่ได้มีการดัดแปลงใดๆเลยนะครับ เก็บสายทั้งหมดซ่อนสายทั้งหมดเห็นน้อยที่สุดนะครับ เพื่อให้มันเกิดปัญหาได้น้อยที่สุดเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ ตำแหน่งหัวชาร์จของกล้อง หัวชาร์จมาตรฐานที่มาในกล่องเลย เก็บสายให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ คนขับไม่รู้สึกว่ามีสายอะไรมาลุงลังในจุดที่เขาหยิบของวางของ คนนั่งข้างจะวางของจะหยิบของด้านใต้นี้ ก็ไม่รู้สึกว่ามีสายอะไรมาเกะกะ โดยที่ รถเราก็ไม่ต้องไปดัดแปลงระบบใดๆของตัวรถ ตัวกล้องก็ใช้อุปกรณ์มาตรฐานที่มาในกล่อง ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่ม เพราะเราสตาร์ทรถกล้องทำงาน ดับเครื่องกล้องปิดอัตโนมัตินะครับ นี่ตัว SEALION หก DM-i จอใหญ่มากนะครับ ภาพคมชัดสวย เดี๋ยวเราไปดูกล้องหลังกันว่า ตอนนี้เราเดินสายมายัง ท้ายรถหรือด้านหลังรถแล้วเนี่ย สายเวลาเราเดินเดินต่อไปยังไงต่อ ในการเดินสายกล้องหลังนะครับ เราก็เดินตามแนวยางขอบประตูนี่แหละ เดินไว้ด้านใน สอดไว้ให้มันอยู่ใต้แอร์แบ็กแล้วก็ร้อยไปยังตัวฝาหลัง เพื่อที่จะร้อยต่อผ่านท่อยางร้อยสายไฟของฝาหลังนะครับ ไม่มีการพาดสายนะ อันนี้พูดทุกคลิปว่าเราร้อยผ่านท่อยางนะครับ จะมีการพาดสายก็ต่อเมื่อรถรุ่นนั้นเป็นรถรุ่นเก่า ไม่มีช่องหรือเป็นบานกระจกเปลือย หรือไม่สามารถร้อยสายอะไรออกไปได้ ก็จะมีการเดินท่อแยกเอาไว้ต่างหากนะครับ แต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดินร้อยผ่านท่อยางร้อยสายไฟทั้งหมด ขั้นตอนสุดท้ายในการ ติดตั้งตัวกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ เอ สองร้อย กับรถ BYD SEALION หก DM-i คันนี้นะครับ ตอนนี้เก็บสายอยู่ที่ฝาด้านหลัง รถ เอส ยู วี หรือรถแฮชแบ็กนะครับ ที่ฝาหลังเปิดได้เนี่ย เราก็จะเก็บสายกล้องหลังส่วนที่เหลือเนี่ย เอาไว้ที่ฝาท้ายเลยนะครับ แล้วแต่รถคันนั้นนะครับ ว่าจะมีช่องให้เก็บสาย เก็บได้แบบใดบ้างนะครับ ถ้าจุดจุดนี้ เป็นข้อติดขัดที่ไม่มีพื้นที่ในการเก็บสายที่เหลือ เราก็ต้องลากสายส่วนที่เหลือเนี่ยไปเก็บไว้ด้านหน้าแทนนะครับ แล้วก็มัดสายส่วนที่เหลือหรือพันเทปเอาไว้เพื่อไม่ให้สายมันเคาะกับตัวถัง สุดท้ายแล้วนะครับ กล้องหลังติดตั้งตำแหน่งนี้เลยนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว กล้องหลังดูสวยงาม ไม่มีสายอะไรมาเกะกะนะครับ ใครที่ต้องการติดตั้งกล้องติดรถยนต์แบบนี้ หรือจะแวะมาหาเราที่หน้าร้านก็มาได้เช่นเดียวกันนะครับ คันนี้เป็น BYD SEALION หก DM-i นะครับ เป็นรถ Plug-in Hybrid ของ BYD คันแรกเลย อันนี้ออกมาแล้วติดตัวกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ เอ สองร้อย เอส สวยๆ กับงานของร้านเรา patteerashop นะครับ แล้วพบกันกับคลิปหน้าเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ